สวัสดีค่ะทุกคนพบกับครูอายค่ะครูจิ๋วค่ะครูแหวนค่ะและครูจามค่ะเป็นไงคะเด็กๆวันนี้เราอยู่กันในห้องเรียนการโรงแรมและการท่องเที่ยวค่ะ อุปกรณ์มากมายเลยนะคะ และนี่สูพวกเรานะคะกำลังจะมาสาธิตว่า อุปกรณ์ที่ใช้ในการชงเหล้ามีอะไรบ้างอย่างที่ครูแหวนยกมาอย่างแรกก็คือ
ค่ะวันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เป็น shaker นะคะ ดูนะคะ แล้วก็ อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นแก้วนะคะ แก้วที่ใส่ใส่เครื่องดื่มนะคะ ลงไปนะคะ อันที่สอง ต่อมาที่สามจะเป็นในเรื่องของ ช้อนบาร์นะคะ ไว้คนเหล้านะคะ ชงเหล้านะคะ เขาเรียกว่า bar spoon นะคะ ต่อมาอีกนึงจะเป็น strainer นะคะ หรือว่าที่กรองนะคะ ภาษาไทยเขาเรียกที่กรองนะคะ ไว้ กรองเกี่ยวกับค็อกเทลที่เป็นใช้ในเรื่องของโมจิโตะมีใบสะระแหน่นะคะ อันนี้จะเป็น strainer ค่ะ อันต่อมาก็จะเป็น ice bucket ถังน้ำแข็งนะคะ แล้วก็มีก้อนน้ำแข็ง แล้วก็จะมีอ่าอีกอันนึงก็จะเป็นที่คีบนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า tongs นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเหล้า ที่เราใช้นะคะ ผสมเครื่องดื่ม วันนี้ก็จะเป็นค็อกเทลที่เป็น มีเหล้าเป็นวอดก้านะคะ อันนี้คือจิมบีที่เราจะใช้นะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นน้ำส้มนะคะ ใช้อันนี้ใช้มารีหรือจะเป็นน้ำส้มยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ อ่าเป็นน้ำส้มนะคะ ต่อมาก็จะ เป็นการผสมเครื่องดื่มนะคะ ค็อกเทลที่เราจะใช้ก็จะเป็น screwdriver นะคะ screwdriver นะคะ มีส่วนผสมก็จะมีวอดก้ากับน้ำส้มนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นแก้วนะคะ แก้วล็อกนั่นเองนะคะ อ่าค่ะ มาดูวิธีการทำนะคะ ก็อันดับแรกก็จะใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ หนึ่งถึงสองก้อนนะคะ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม
น้ำแข็งเย็นทุกก้อนไหมคะครูแหวน
เย็นต้องเย็นค่ะ
<laughs> เย็นทุกก้อนนะคะ
และจะเป็น jigger นะคะ jigger ก็ประมาณนี้ก็จะมีหนึ่งออนกับสองออนนะคะ ส่วนผสมเราก็จะใช้วอดก้านะคะเหล้าที่เป็นวอดก้าลงไปนะคะ ประมาณนี้ อ่ะประมาณสองออนนะคะ
เทลงไปจวบ
ค่ะเทลงไป นะคะ ประมาณสองออนนะคะ การจับ jigger ก็ประมาณนี้นะคะ
จวบอีกหนึ่งที
ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำส้มนะคะ ก็จะใช้ประมาณ สองถึงสาม แล้วแต่นะคะ ถ้าแล้วแต่ลูกค้าจะชอบความ strong นะคะ นี่ก็ standard ก็ประมาณสอง อ่าเป็น screwdriver ขออภัยค่ะหกไปนิดนึง อ่าเรามีผู้ช่วยนะคะ จากแผนกบัญชี
มืออาชีพ
มืออาชีพมาก ค่ะสองนะคะ สาม ค่ะ ต่อมาก็จะใช้ช้อนนะคะ หรือว่าเรียก bar spoon นะคะ ลงไปนะคะ เป็นการ คนเหล้านะคะ ตาม เข็มนาฬิกานะคะ ให้เข้ากันนะคะ
สีสันน่าทานมากค่ะ
อันนี้ ใช่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น ค็อกเทลที่ชื่อว่า Screwdriver นะคะ เสร็จแล้วค่ะวันนี้
วันนี้ก็มีสาระดีๆ มาฝากเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามพวกครูนะคะ บ๊ายบาย